สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์สำหรับเทปนี้เราจะพาไปชมผลงานของแก้ววีระศักดิ์เล็กยิม หรือแก้วแฟร์เท็กซ์ครับ ที่ไฟต์นี้ครับโคจรมาเจอกับเจ้าของแชมป์ Enfusion ในพิกัด 67 กิโลกรัม มาติดตามรับชมครับ 2 ไฟต์เด็ดของแก้ว ไฟต์แรกสงสัย แล้วไฟต์ต่อไปจบแบบไหน ก่อนรับชมมวยคู่นี้ครับ ฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตาม กดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับ ในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะครับ มากันที่รายการนี้ครับศึก K1 World Grand Prix 2016 ครับ Japan Tournament พิกัด 60 กิโลกรัม รายการนี้จะเป็นมวยรอบสนามญี่ปุ่นนะครับ สนาม Japan นะครับ พิกัด 60 กิโลกรัม จัดขึ้นวันที่ 24 เมษายน ปี 2016 นะครับ ตรงกับปีพ.ศ. 2559 ครับ ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น นักมวยไทยของเราครับ เดอะซูก้าครับ แก้ววีระศักดิ์เล็กยิมครับ เจอกับอีเลียนบูเลตนักชกเนเธอร์แลนด์เชื้อสายโมร็อกโกครับ เป็นไฟต์แรกครับ เป็นครั้งแรกที่ทั้งคู่เจอกันครับ ทั้งคู่เจอกัน 2 ไฟต์เรามาชมไฟต์แรกกันก่อน กติกา K1 พิกัด 65 กิโลกรัมกำหนด 3 ยกครับ คู่นี้ต่อยเป็นคู่ super fight ครับ ไม่เกี่ยวกับมวยรอบนะฮะ นี่เป็นบูเลตนะครับ นักชกชาวดัตช์นะครับ แก้วครับ แก้วของเรานี่มาแล้วครับ ไฟต์นั้นนี่แก้ว 32 ปีนะครับ อายุพอสมควรนะครับ สูง 169 เซนติเมตรครับ บูเลตนี่ 178 เซนติเมตรครับ อายุ 21 ปี เรียกว่าไฟต์นั้นครับ แก้วนี่อายุมากกว่านักชกดัตช์นะครับ 11 ปีเลยทีเดียว ส่วนสูงนี่แก้วก็เตี้ยกว่า 9 เซนเลยครับจังหวะนี้ครับ โดนแข้งขวาของบูเลตครับ ถีบสกัดเป็นหนึ่งทีครับ ใหญ่กว่ายาวกว่าครับ อุ้ยจังหวะนี้ครับ หมุนตัว back kick ครับ กวางเหลียวหลัง โอ้โห มีท่ายากเหมือนกันครับสำหรับนักมวยชาวดัตช์ครับ โดนซ้ายของแก้วไปหนึ่งหมัดครับ อุ้ยออกอาวุธออกหมัดนี่โอ้ดูแรงครับ แต่วืดวัดไปหน่อยครับสำหรับบูเลตครับ แก้วเดินบ้างครับ ถีบนำถีบทำลายจังหวะ ถอยครับจังหวะนี้ครับ พอบูเลตเดิน เราก็ถอยครับ หาจังหวะสวยๆโต้ดีกว่าครับ นี่ครับโยนเสียบเข่าไปครับโอ้กรรมการแยกครับ บอกโอ้เตือนเลยครับผลักอกเตือนเลยครับ บอกว่าอย่าดึงเข้ามาเสียบครับ อย่ากดแทงอย่ากดตีครับอุ้ยจังหวะนี้ครับ หมุนตัวจะ back kick แก้วหลบทันครับ หมดยกแรกครับ แก้วนี่เป็นแชมป์มวยรอบนะครับ K1 World Grand Prix มาแล้วครับ เมื่อปี 2014 นะครับ ในพิกัด 65 กิโลกรัมแม่กรรมการตามมาเตือนนี่ครับ บอกว่าอย่ากดแทงครับแม่จังหวะนี้บูเลตนี่เตะวืดไปหน่อยครับ เรียกว่าไม่เจ็บแต่เขินครับพอล้ม จังหวะนี้ครับแก้วโยนเสียบโอ้กรรมการเตือนอีกแล้วครับแม่เตือนบ่อยเหลือเกินครับ กรรมการหัวเหม่งก็บอกห้ามดึงมาเสียบ ห้ามดึงมาแทง เข้าใจไหมแก้ว โอ้โหเริ่มกันใหม่ครับ จังหวะครับต่อย 1-2 จังหวะครับหมุนตัว back kick โอ้กับ back kick บ่อยมากครับผลักแล้วยังไงต่อโอ้ยไม่มีจังหวะออกอาวุธครับแก้ว หมดยกที่2นะครับ ก็ดูแบบไวๆเร็วๆนะครับเป็นไฮไลท์ ยกที่3ครับบูเลตครับเดินเข้าหาครับโดนแก้วหวดซ้ายครับหมัดซ้ายอีกทีครับ ไม่ปะทะครับ ทางด้านกรรมการก็เตือนบูเลตห้ามกอดครับอย่ากอดมากครับไม่ใช่ คู่รักครับเป็นนักมวยผลักแล้วโยนครับโยนเข่าเสียบไปโอ้โห จังหนับเหลือเกินครับแก้ว พอจับในนี่แก้วเองนี่โดนเตือนบ่อยๆนี่บางทีมันก็เก่งกันนะครับ แม่จ่อวงออกวุธนี่กลัวจะไปเป็นการกดคอนี่ครับจังหวะนี้ครับแม่กดเสียบนี่กรรมการเบรกแล้วครับ โอ้นี่เตือนแรงครับถ้าเป็นมวยไทยนี่ถือว่าเตือนแรงเลยครับ แม่แล้วมีบอกข้อสอบด้วยครับบอกว่าอย่ากดแทงให้ผลักแล้วก็ออกอาวุธครับ ผลักแล้วก็เตะผลักแล้วก็แทงไปนะครับโอ้กรรมการนี่มีบอกข้อสอบด้วย แก้วทีครับ ที่ผ่านมานี่เอาอาวุธนี่ เหนือกว่านะครับเหนือกว่าทางด้านบูเลตนะครับ พยายามเดินไล่ครับแหมอุ้ยต่อยทิ้งทั้งไหลมั้งครับบูเลตหมัดขวา นี่ครับทีบโอ้โหทีบนี่กระเด็นกระดอนเลยครับนี่จังหวะนี้ครับ turn ด้วยหมัดซ้าย แต่จังหวะจะจับแม่จะตีนี่ไม่กล้าตีครับเอาหมดยกพอดีครับ เป็นไฟต์แรกที่ทั้งคู่เจอกันนะครับทางบูเลตเองก็มั่นใจเหมือนกันครับ มาดูการรวมคะแนนครับ เสียงแรกเป็นของแก้วครับเสียงที่2เป็นของแก้วครับชนะแน่นอนแล้วครับเรียบร้อยครับ3เสียงครับ แม้ว่าไฟนี้ครับแก้วจะเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปแบบเป็นเอกฉันท์ทั้ง3เสียงครับแต่ก็แม้ไฟนี้นี่แก้วดูเหมือนจะจับตีมากไปหน่อยครับโดนกรรมการเตือนเยอะนะครับก็บูเลตอาจจะข้องใจครับ ก็อย่างนี้ก็ต้องมีอีกไฟหนึ่งครับมาติดตามรับชมครับว่า ไฟที่2จบลงแบบไหนครับ ตอนที่ไฟที่2ครับศึก K1 World Grand Prix 2016 ครับ World Tournament พิกัด 65 กิโลกรัมนะครับ ก็รายการนี้นี่ห่างจากรายการแรกนี่เพียงแค่ 2 เดือนเท่านั้นนะครับจัดขึ้นวันที่ 24 มิถุนายนปี 2016 ครับตรงกับปีพ.ศ. 2559 ครับที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นครับห่างกันแค่ 2 เดือนนะแก้ววีระศักดิ์เล็กยิมครับก็เจอกับอีเลียสบูเรตนักชกชาวเนเธอร์แลนด์เชื้อสายโมร็อกโกเป็นไฟท์ที่ 2 ครับ คู่นี้จะชกกันในกติกา K1 พิกัด 65 กิโลกรัมกำหนด 3 ยกครับ ต้องชี้แจงกันครับว่านี่เป็นรอบ final นะครับรอบ World Final นะครับ ก็จะเป็นการชิงแชมป์มวยรอบในพิกัด 65 กิโลกรัมครับแชมป์ K1 นะครับ นี่ก็เป็นบูเลตนะครับหน้าตากำศึกมาพอสมควรครับ แล้วก็แก้วครับยกแรกเริ่มต้นขึ้นครับ แก้วนี้มีถีบนำ บูเลตนี่ใหญ่ยาวกว่าครับเดินเข้าหาเลยครับ แรกนี่แพ้คะแนนไปนะครับ เจ้าตัวก็อาจจะข้องใจนะครับเพราะว่าแก้วนี่กดตีจับตีบ่อยเหลือเกินไม่โดนไม่ยักกระโดนตัดคะแนน เป็นเด็กเส้นหรือเปล่า คอยขยับเข้าหาครับบูเลตครับ แก้วถีบครับ พยายามจะเดินกดดันครับอาศัยความใหญ่ครับแก้วนี่ สั้นกว่าเกือบอู้จังหวะนี้ครับเครื่องหมายการค้าบูเลตครับ back kick ลูกกวางเหลียวหลังครับเริ่มทำงานแล้วครับ พยายามเดินกดดันครับนี่ครับแก้วสวนด้วยเข่าครับ แต่ไฟนี้ไม่มีกดตีนะครับโยนแทงเลยครับโยนจากแถว2โยนจากระยะไกลครับ กดซ้ายเป็นที บูเลตก็พยายามจะ เดินเหมือนเดิมครับ เดินกดดันทางด้านของแก้วครับ จังหวะนี้ครับนี่ครับโยนเข่าครับไม่จับตีแล้วครับไม่กดตีแล้วครับไม่ล็อกคอตีแล้วโยนแทงแทนโยนไปอีกทีครับโอ้ทำท่าหันเลียงขวางครับ บูเลตกรรมการต้องเข้าไปแยกครับ มาครับทางด้านบูเลตหมดยกพอดีครับ ยกที่2เริ่มต้นขึ้นครับบูเลตนี่เดินเข้าหาครับเดินปีเข้าหาเราเลยนะ ต้องเรียกว่าต้องกดดันครับต้องต่อเนื่องเลยครับ จังหวะนี้ครับทางแก้วนี่ค้ำแล้วก็เสียบไปหนึ่งทีครับกรรมการแยก เดินเข้าหาเหมือนเดิมครับบูเลต หัวซ้ายสกัดไปทีครับแก้ว จังหวะเขาทำอยู่ครับแก้ว พยายามจะเดินเข้าหาครับเดินกดดันครับแก้วนี้มีสับขาเขี่ยขาตลอดครับ ขยับเข้าหาแก้วผลักครับแม่ผลักมันมีจังหวะทำนะครับไม่มีจังหวะออกอาวุธครับ กดลำตัวมาหนึ่งทีครับแม่เต็มเต็มหมัดกันนี่ครับโยนเข่าโยนอีกทีครับโอ้ลูดลงไปนอนแล้วครับแม่ ว่าเป่าปากเลยครับโอ้โห เจอแล้วครับนับแรก หน้าตาไม่ค่อยจะดีนะครับสำหรับบูเลตครับ แม่โดนเข่าไปชุดนี้ครับ2ดอก แก้วครับนี่ครับกดหมัดซ้ายโยนเข่า โยนอีกทีครับแม่ จังหวะนี้ครับสาวหมัดชุด ต้อนไปครับพยายามจะต้อนครับได้จังหวะแล้วครับจังหวะนี้ครับโอ้จะโยนเข่าครับแม่พอบูเลตนี่แกก้มหลบครับ แก้วนี่ไหวพริบดีมากครับเปลี่ยนเป็นเตะขาแทนนะครับ กดลำตัวหนึ่งทีครับเสียบเข่า แม่ไม่นี่ครับโยนดอกนี้ครับโอ้คารวะฮ่องเต้เลยครับโอ้บูเลต โอ้โหคารวะฮ่องเต้ครับ นับแล้วครับ7 8เอาไงครับยังไม่ยังสู้ครับโอ้โห2นับ ก็ยังไหวครับยังสู้ครับแก้วนี่ พร้อมนะครับพร้อมลุยแล้วครับจับเสียบ เสียบไปทีโอ้ยจังหงับเหลือเกินครับโอ้เรียบร้อยครับกรรมการยุติการชกครับโบกมือแล้วครับ โอ้แก้วครับ เสียบเข่าครับเรียกว่าดอกที่นับเนี่ยฮะ3นับที่ผ่านมาครับเข่าล้วนๆครับภาพช้าครับนี่ครับเสียบดอกนี้เสียบอีกที โอ้โหนี่ครับนับแรกครับ หายเก่งเลยครับเสียบอีกคลิปโอ้โหดอกนี้ครับคารวะฮ่องเต้ครับ ดอกที่2ครับนับที่2นะครับ แล้วก็นับที่3ครับโอ้โหเสียบดอกนี้ครับโอ้โหตัวนี่กระเด็นกระดอนเลยครับ ยุติการชกครับ โอ้โหดเหลือเกินครับแก้วนี่เวลาแกฉายเข่านี่ฉายเป็นชุดจริงๆครับ โอ้อิ่มเป็นนานครับนักชกชาวดัสครับ กรรมการชูมืออย่างเป็นทางการครับแก้วครับแก้วแฟร์เท็กซ์นะครับหรือในตอนนั้นใช้เป็นแก้ววีระศักดิ์เล็กยิมครับเป็นฝ่ายชนะน็อกไปแบบเด็ดขาดครับในยกที่2ครับ รับชมจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามครับแจ้งเตือนครับเวลามีคลิปวิดีโอใหม่ๆเข้ามา อย่าลืมแชร์เพื่อนรับชมกันด้วยนะครับทางช่องเราก็ยังมีมวยดีๆสนุกๆอีกเยอะครับสุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ